กราบสวัสดี เอฟ ซี ท่านครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ท่านเข้าสู่การ อ่า ช่องพ่อไสวพารวยครับมื้อนี้ก็เดินทางมาอ่ายังที่หาเซียนนอนนานะครับเนาะ เอฟ ซี ครับอ่ามากำลังติดกำลังรอเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นกำลังเดินทางมา เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยด้วยครับเด้อ ขอสำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของพ่อไสวพารวยเนาะครับเนาะ อ่าเพิ่นกะ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็กำลังเดินทางมาเฮาก็ต้องรอจักหน่อยนะครับว่า เอฟ ซี ครับ ขอความอนุเคราะห์กับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ขอ หัวแม่มือขึ้นคนละครั้งนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ที่มีคอมเมนต์มาดีๆเขามาหาพ่อไสวพารวยนะครับเนาะให้กำลังแรงใจมาบ่เคยขาดเมื่อวานนี้ก็ไปบุกป่าซาไปหาเสือคนผูกคอตายนะครับเนาะกับ เอฟ ซี ก็ติดตามไปนะครับเพื่อสำหรับตัวเลขที่เพิ่นอัน หลวงพ่อหรือว่าเพิ่นได้มาเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ เอา อ่าครับ เอฟ ซี ครับกะอ่าเข้าปราสาทกันเนาะเมื่อวานเนาะครับเนาะอ่า ไปเบิ่งนะครับเด้อในช่องในช่องของพ่อไสวนะครับเนาะ พาเข้าปราสาทได้เลขตัวใดเนี่ยได้คือกันมากตั้งสองหม่องสามหม่องเลยครับ อ่าเจ็ดห้านะครับเนาะ เอฟ ซี แล้วก็มีหกสองนะมีอ่า หลาย มีอยู่ครับแต่ว่าแต่ละหม่องก็คือคือกันคือเจ็ดห้านะครับ เอฟ ซี ครับเอารอติดตาม เซียนนอนนานะครับเพิ่นกำลังเดินทางมาครับ เอฟ ซี ครับ
คือเราถือมาโดนแล้วเนาะ
แม่นถือว่าโดนเหรอครับ
ค่ะ
เพิ่งมาพลาดงวดเดียว
แม่นครับ
ครับ เอาวันนี้เซียนนอนนาก็จะทำสูตรนะครับ แก้มือ งวดก่อนนี่ใช้สูตรใหม่เหรอครับ
แม่ครับเพิ่นลอกสูตรใหม่มาเมื่อกี้
อืม
สูตรเก่าเหรอครับแต่มัน ตัวประกบมันหลุด
โอ
ตัวประกบมันหลุดไปเนี่ย
้ครับ
ทีมงานกำลังก่อขาขึ้นกับ เอฟ ซี ครับ
ขายาวโพด
ขา ก่อก่อขาหมดวันวัน
ค่ะ อันนี้คือสูตรเก่าหรือสูตรใหม่ค่ะ
สูตรเก่าเหรอครับ
สูตรเก่าเนาะ
วันนี้ได้สูตรเก้าพี่น้อง
ครับ เอฟ ซี ขอลกดขออภัยด้วยครับเมื่อกี้นี่ง่วงง่างง่วงง่างกันอยู่นะครับเนาะ ขาเหี่ยวโพดเล็ด ย่อขาเข่า วิ่งเจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้าครับวันนี้ อืม จับหลักพี่น้อง เจ็ดหลักเจ็ดหลักแปดหลักเก้า เข้ามาเบิ่งตัวเน้นเพิ่นพี่น้อง แปดครับ
ว่าคือสั่นแต่มือน่ะ
อืม บ่เป็นหนาวบ่ครับ
อากาศมันเย็น อืม อืม
แปดสองเจ็ดสาม
เอาทางจานเลยพี่น้อง
อืม
วิ่งเจ็ดวิ่งแปดวิ่งเก้า
วงแดงๆพี่น้อง สรุปแล้วก็คือเน้นแปดสอง
อืมก็นี่แหละ
ศูนย์
อืม
แปดศูนย์
ครับเอา อันนี้คือตัวเน้นเนาะครับเนาะ เจ็ดสามแปดสอง วิ่งนี่เน้นแปดครับ เอฟ ซี
เขาทางใจเรียเลยพี่น้อง เจ็ดสามกับแปดสอง วิ่งแปดครับ วิ่งเจ็ดวิ่งแปดวิ่งเก้า ตัวเน้นของเพิ่นก็คือเจ็ดสามและแปดสองพี่น้อง
แต่บ่มักก็เลือกเอาเบิ่ง
ถ้าว่าประมาณน้ำเพิ่นจะอยู่ในนี่แหละพี่น้องเลือกเอาน้ำเพิ่นตัวใดตัวหนึ่งก็ได้วัดเพิ่นว่า
เจ็ดสามกับแปดสองคือบ่าวนอนนามักเนาะค่ะ
ครับ
แต่ว่า เอฟ ซี มักตัวใดก็เลือกเอาอยู่ในนี่ล่ะ งวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ส่วนล่างจะมาล่างหรือบนครับ ว่ามารวมกันด้วยกัน
มันก็มาได้หมดแหละครับ
เป็นไปได้เบิด
อืมครับ
ครับเพราะว่ามันมันเป็นสูตรรวมนะครับ
สูตรรวมนะครับเนาะ
อืม สูตรรวมสูตรเต็มแม่นบ่ครับ
ครับ
แล้วต้องกลับไหมครับ
จับตัวน้ำครับ
อืม ถ้าจะซื้อเจ็ดสามนะซื้อสามเจ็ดด้วยอย่างเงี้ยครับเนาะ
ครับผม
ครับ
อืมกลับพร้อม
อ๋อ
อันนี้คือเฮ็ดให้เบิ่งบ่กลับ
เพราะว่ามัน
แต่ว่าให้ เอฟ ซี ไปกลับเอาแม่นบ่ครับ
ไม่ได้เป็นสูตรปักหลักมานะครับ
อืม
อืม
อันนี้เป็นสูตรสูตรไปกลับบนล่างพร้อม
อืมเป็นสูตรไปกลับเนาะครับ
อืม
ไปกลับบนล่างครับ แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ
แคปหน้าจอไปเลยพี่น้อง
ก็เลข
เนาะ
เลขวิ่งมันน่ะพลาดยากเลยครับ
เลขวิ่งไม่พลาดยาก
วิ่ง
ครับ
วิ่งพลาดยากพี่น้อง
คือเน้นคือเน้นวิ่งแปดนะครับเนาะ
ครับวันนี้แปดครับ
แปด แปดนี่วิ่งได้ทั้งบนทั้งล่างกันบ่ครับ
แม่นครับ
อืมเพราะว่าเป็นสูตรนี่บ่เน้นบนเน้นล่างไปได้เบิด
แต่เลขวิ่งไม่เคยพลาด
เลขวิ่งบ่เคยพลาดครับ
ครับ งวดงวดที่แล้วก็วิ่งเจ็ด
เออแม่นครับ
งวดที่แล้ววิ่งเก้า
วิ่งเก้า
วิ่งเก้า
มันเด่นเก้า
โอ้วิ่งเก้าเน้นเก้าครับ
แต่แต่ว่าไม่ชอบเจ็ด
ครับ
ตัวบ่มักออกเจ็ดเลยงวดที่แล้ว
เออ
ตัวบ่มักออกดีนะคะ
อืมแม่นอีหลีอยู่
คือ พ่อก็จับเอาอยู่ในนี้เนาะค่ะบนล่างอยู่น้ำกัน
ครับ
กลับไปกลับมางวดที่แล้ว ก็ บ่มักเจ็ดก็คือว่าพลาดเนาะ ค่ะงวดนี้ก็มาเอาใหม่เนาะค่ะงวดนี้ งวดนี้ตรงมาเนาะ
งวดนี้ตรงมา
ค่ะ
งวดที่แล้วนี่
ก็มาเจ็ดบนเจ็ดล่างครับคน
<laughs> เออ
เจ็ดเจ็ดประมาณมันออกก็สามงวดบางอย่างนี่
อืม
แต่เจ็ดประมาณเก้าสามเต็มเต็ม
เต็มเต็มเลย
อืม แต่ว่าวิ่งเก้าแต่ผัด บ่ได้เอานั่นใส่
ไม่ชอบเจ็ด
ถ้าได้พลาดแล้วว่า
ไม่ชอบเจ็ด
งวดถ้าได้พลาดงวดวันหันงวดนี้ก็พลาดยากพี่น้อง
อืม
เพราะว่าเพิ่นโดนๆเพิ่นสิพลาดเทื่อนึง
ก็คือประมาณแปดเก้างวดถึงจะพลาดทีนึง
ใช่ใช่
อืม
โอ้ครับผมอันนี้เป็นสถิติ
เป็นสถิติ
ครับ
เพราะว่างวดก่อนหน้านั้นก็เข้ามาหลายงวดแล้วเนาะ
อืม
ครับ
เข้ามาจนซาจริงๆกว่าเราจะได้มาเฮ็ดเนาะ
แม่นอืม
อืม
แล้วก็ว่ามัน สามเดือนกว่าสี่เดือน
พูดน่ะ
โหเข้ามาสามเดือนสี่เดือนแล้วนะครับ
โอ้น่ะ อืม
แม่น
เอฟ ซี
เพิ่งมาพลาดงวดแต้มเดียวครับ
ครับ
งวดเดียว ถือว่างวดต่อ
ถ้าถ้าถ้ามันเข้ามายาวแล้วมันก็ มันระวังยากนะครับ
โอ้ถ้าเขายาวแล้วสิระวังยากโลด
อืม
อืม
อันนี้มันก็เหมือนรับนับหนึ่งใหม่
อืมอืม
แม่นครับ
ครับผม
นับหนึ่งใหม่ก็ ล้านว่าผมก็มักนำเพิ่นเด้อครับพี่น้องเลข
อืม
เจ็ด
เจ็ดสามกับ
แม่นอีหลีล่ะครับ
สามกับแปดสอง
แปดสอง
ครับ
ครับวิ่งแปดนะครับที่เน้นนะครับ
อืม ให้เบิ่งตรงๆนะครับเนาะเมื่อกี้บ่ตรงเลย
ถ้ามันได้ถ้ามันได้กลับมาเข้าอีกก็คือคือเดือนยาวเลย
เดินยาวเลยบ่ครับบัดนี้อืมอืมครับ
นั่น แม่นบ่พี่น้อง เพราะว่า ก่อนเราจะมาเฮ็ด YouTube เอ้ยก่อนเราจะมาหามามาสัมภาษณ์เรามันก็หลายงวดแล้วเนาะพี่น้องเนาะเข้ามาก่อนหน้านั้นอีกบ่แม่นน้อยๆแม่นครับ
อืม อืมแม่นแล้วเป็น เป็นสามเดือนวะเนาะ อืม
เราทั้งช่องมาเฮ็ดก็ประมาณสาม สามงวดบ่เข้ามาเต็มๆ
อืมเพิ่งเพิ่งสามงวดหนึ่งเนาะอืมสามงวดหนึ่งก็เลยงวดเพิ่นเข้าตั้งสามเดือนแต่ของผมเฮ็ดสามงวดเนาะครับเนาะ <laughs> ก็เลยมาพลาดงวดที่แล้วบ่เป็นหยังครับ
แม่นเนาะ งวดนี้มาเต็มพี่น้อง
ถือว่า เออเพิ่นก็ยังว่าสองตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งภาษาอีหยังกับคนยางขี้ดินกับเฮาเนาะครับเนาะ มันก็ต้องมีพลาดพลั้งกันมั่งแต่ว่าคันเข่าเข่ายาวเด้อครับบัดนี้ เพิ่นว่าคันเข่าแล้วเข่ายาวเลยครับ ขี่มอเตอร์ไซค์นี่บ่ลงเหยียบดินพุ่นแล้วเพิ่นว่า <laughs> อันนี้คือหวยสูตรของผู้บ่าวนอนนาเนาะครับเนาะหรือว่าเซียนนอนนาครับ เอฟ ซี เฮาก็ได้ มักกะตามครับบ่มักกะผ่านเนาะครับเนาะก็ว่าถือว่าเป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับเด้อนี่เป็นเพียงแค่แนวทางเป็นเพียงแค่สื่อกลางให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ ครับนี่ก็คือสูตรเต็มของอ่าผู้บ่าวนอนนาเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ ตัวเพิ่นเน้นคือเน้นไว้เจ็ดสาม กับแปดสองครับ เอฟ ซี สำหรับงวดวันที่หนึ่ง ที่สิฮอดนี่ครับเนาะ วันที่หนึ่งมีนาปีหกห้านี่ครับ ได้แล้วก็ไปฟ้าวหาหาหยิบจับลอตเตอรี่เอาไว้นะครับเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดนะครับหวยสูตรเพิ่นนะครับว่าถึงงวดที่แล้วสิพลาดไปเพิ่นก็เลยว่ามันเข้ามาติดต่อกันมาตั้งแต่สามเดือนกว่าแล้วครับ สามเดือนกว่าก็เป็นจักงวดแล้วครับ ก็สิบ่ หกงวดแล้วบ่ครับหกงวดเจ็ดงวดแล้วก็อาจจะมีพลาดงวดหนึ่งเพิ่นว่าเนาะครับเนาะถ้ามันเข้าติดๆกันมาสี่งวดห้างวดแล้วเพิ่นว่างวดที่เจ็ดที่แปดไปเพิ่นระวังอยู่เลยครับสิมีงวดหนึ่งสิพลาดจนได้เนาะครับเนาะ เอฟ ซี อันนี้ก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะเพิ่นยังว่า สองตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลังนับนับสายอีหยังกับคนเดินดินกับเฮาเนาะครับเนาะมันก็มีพลาดบ้างกันบ้างนะครับเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้สิขอยุติคลิปไว้เพียงส่ำนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ